ความเดิมตอนที่แล้ว Blücher ได้นำกองทัพของเขารบกับฝ่ายฝรั่งเศสอย่างหนักหน่วง และท้ายสุดนั้นก็สามารถเข้ายึดปารีสได้ เขาเป็นแม่ทัพพันธมิตรคนสำคัญ ซึ่งทำให้ฝ่ายพันธมิตรนั้นชนะสงครามครั้งนี้ และก็ตามนั้นบทสุดท้ายของเขาในสงครามนโปเลียนยังคงไม่จบลง และบทนี้เองที่ทำให้เขานั้นกลายเป็นตำนาน สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้ง แอนนโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon ช่วงนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ายอดวิวนะครับหรือยอดไลค์เนี่ยค่อนข้างตกลงมากนะครับสำหรับช่องของผมเนี่ยก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมแชร์กดไลค์กด Subscribe หรือสนับสนุนผ่านช่องทางต่างได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็ตามติดชีวิต Blücher นะครับ มาถึงบทสุดท้ายของเขา ซึ่งนั่นคือการยึดที่วอเตอร์ลูนั่นเอง ไม่เสียเวลานะครับมาเริ่มกันเลย หลังจากที่ฝ่ายพันธมิตรนะครับหลังจากที่ฝ่ายพันธมิตรนะครับสามารถเข้ายึดปารีสได้ในคริสต์ศักราชหนึ่งแปดหนึ่งสี่นะครับ Blücher เนี่ย ก็ได้ยึดตึกของกระทรวงมหาดไทยเก่านะครับ เอาเป็นกองบัญชาการของเขา อย่างไรก็ตามนะครับในห่วงนี้ Blücher สุขภาพย่ำแย่มากนะครับ ถึงขั้นที่เขาเนี่ยไม่สามารถบัญชาการกองทัพได้ แล้วก็ให้ตอลลี่เนี่ยครับมาเป็นผบกองทัพแทนแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเมื่อมีข่าวว่านโปเลียนเนี่ยสละราชบัลลังก์นะครับแล้วก็โดนเนรเทศไปยังเกาะเอลเบ้นะครับ Blücher เนี่ยก็หายดีวันดีคืนเลยนะครับ ช่วงนี้เองเขาก็เตร็ดเตร่ในปารีสนะครับ ซึ่งถึงแม้เขาจะบ่นว่าเขาไม่ชอบปารีสหรือฝรั่งเศสนะครับแต่มันก็อดใจไม่ไหวนะครับที่เขาชอบเล่นพนัน เขาเนี่ยมาไปที่ปาเลรอยัลนะครับ แล้วก็ไปเล่นพนันเสมอจนกระทั่งโม้ว่าเขาออกจากปารีสเนี่ย ด้วยเงินถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ทาเลนต์เลยทีเดียว อะไรก็ตามนะครับ Blücher เนี่ยแทนที่ได้กลับเบอร์ลินนะครับไปหาภรรยาเนี่ยเขานะครับกลับต้องตามเสด็จไปที่อังกฤษนะครับ ซึ่งกว่าถึงอังกฤษนะครับก็ช่วงมิถุนายนเลยทีเดียว แต่ Blücher นะครับ ก็ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าชายนะครับแต่พระเจ้าเฟรดริกวิลเฮล์มที่สาม และเมื่อถึงอังกฤษนะครับเขาก็ฉลองนะครับ เต้นรำกับสาวๆรวมถึงได้เจอยุคแฮมิลตันเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็ไม่สนิทกันมากแต่ก็เคยยินชื่อเสียงซึ่งกันและกันอยู่ และก็ตามนะครับเมื่อ Blücher เนี่ยกลับปรัสเซียนะครับในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ย เขาก็ได้เขียนจดหมายถึงรัฐมนตรีกลาโหมนะครับว่าจะขอลาออกนะครับเพราะตอนนี้ก็แก่มากแล้ว แล้วก็อยากใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข ในห้วงนี้เองนะครับที่ฝ่ายพันธมิตรเนี่ยก็ได้มีการเจรจาที่เวียนนานะครับเพื่อที่จะกำหนดทิศทางของยุโรปในอนาคตครับ แล้วไปมาเนี่ยดูเหมือนว่าออสเตรียกับรัสเซียนะครับจะรวมหัวกันบีบให้รัสเซียนะครับใหญ่โตเกินไปซึ่งการเจรจาที่เวียนนานะครับ ก็สร้างความไม่พอใจให้ Blücher นะครับเพราะเห็นได้ชัดเลยว่าฝ่ายพันธมิตรเนี่ยต้องการกดรัสเซียนะครับสันติภาพก็อยู่ไม่นานนะครับ เมื่อช่วงมีนาคมคริสต์ศักราชหนึ่งแปดหนึ่งห้าเนี่ยนโปเลียนนะครับได้ลอบหนีจากเกาะเอลเบ้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็เข้าถึงปารีสอย่างง่ายดาย แล้วก็ได้ประกาศนะครับตั้งจักรวรรดิฝรั่งเศสขึ้นมาใหม่ ส่วนพระเจ้าหลุยส์ที่สิบแปดนะครับก็ลี้ภัยออกนอกประเทศไปนะครับคราวนี้ทำให้ฝ่ายพันธมิตรนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยทำท่าเหมือนจะตีกันนะครับ กลับมาเจรจาสามัคคีแข่งขันกันอีกรอบหนึ่งโดยวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับคริสต์ศักราชหนึ่งแปดหนึ่งห้า ทั้งอังกฤษรัสเซียบรัสเซียออสเตรียได้ประกาศตั้ง พันธมิตรครั้งที่เจ็ดนะครับโดยแต่ละฝ่ายเนี่ยจะต้องสร้างกองทัพสนามขึ้นมา หนึ่งแสนห้าหมื่น นายนะครับ และจะไม่หยุดสงครามนี้จนกว่านโปเลียนเนี่ยจะออกจากอำนาจนะครับ เพราะเขามองว่านโปเลียนเนี่ยเป็นผู้ก่อกวนสันติภาพของโลกนะครับซึ่งสงครามครั้งนี้อาจจะดูไม่ใช่สงครามสำหรับฝรั่งเศสนะครับ แต่มันคือสงครามกับนโปเลียนโดยตรง โดยที่เวียนนานะครับก็ได้มีการถกแผนกันเบื้องต้นนะครับ โดยฝั่งพันธมิตรเนี่ยจะสร้างกองทัพสนามขึ้นมาห้ากองทัพนะครับกองทัพแรกเนี่ยของกองทัพรัสเซียนะครับนำโดยจอมพลบลูเคอร์ ราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นายแล้วกองทัพที่สองนะครับกองทัพอังกฤษและดัตช์ภายใต้การนำของดยุคแห่งเวลลิงตันนะครับ ราวๆ เก้าหมื่นสามพัน นาย สองกองทัพนี้นะครับจะปฏิบัติการที่เบลเยียม กองทัพที่สามนะครับกองทัพออสเตรีย สองแสนหนึ่งหมื่น นาย ของเจ้าชายสวัสเซมเบิร์กนะครับ จะข้ามแม่น้ำไรน์ กองทัพที่สี่นะครับของรัสเซีย ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น นายของบาเคตอลลี่นะครับ จะเคลื่อนทัพมาอยู่แถวเยอรมันนะครับและกองทัพที่ห้านะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นาย ของนายพลโยฮันฟิยองนะครับ อยู่รายอิตาลีบลูเคอร์นะครับจากตอนแรกเนี่ยที่ทำท่าจะเกษียณนะครับ ก็โดนพระเจ้าเฟลิกซ์วิลเฮล์มนะครับ วางตัวกลับมาบัญชาการกองทัพใหม่อีกรอบนึงนะครับ โดยกองทัพนี้จะได้ชื่อว่ากองทัพแห่งไรน์ตอนล่างหรือ Army of the Lower Rhine แล้วก็กลายเป็นบลูเคอร์นะครับที่กลับดีใจเฉยเลยผมมองว่าการเจรจาที่เวียนนานะครับทำให้ปรัสเซียเสียเปรียบ ถ้ารบครั้งนี้นะครับและปรัสเซียเนี่ยแสดงผลงานได้ดีเนี่ย อาจจะเป็นเหมือนการ reset การเจรจาที่เวียนนาใหม่นะครับ บลูเคอร์ถึงกล่าวว่านี่คือโชคดีที่สุดของปรัสเซียที่มีได้สงครามเริ่มต้นใหม่อีกครั้งและกองทัพจะแก้ไขความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดที่เวียนนา บลูเคอร์นะครับจะมองว่าตอนนี้สถานะของนโปเลียนในฝรั่งเศสไม่มั่นคงนะครับและอีกไม่นานเนี่ยอาจจะเกิดสงครามกลางเมืองเสียด้วยซ้ำเขามองว่าเผลอๆนะครับอาจจะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำปล่อยให้พวกฝรั่งเศสตีกันเองนะครับ แถมในคราวนี้กองทัพฝ่ายพันธมิตรนะครับยังมีจำนวนมากกว่านโปเลียนมากโขเลยทีเดียว ในวันที่สิบแปดมีนาคมนะครับปรัสเซียได้ประกาศระดมพล โดยคราวนี้นะครับกองทัพของเขาเนี่ยมีถึงราวๆแปดกองทัพน้อยด้วยกันและพวกเขานะครับก็ได้เริ่มระดมพลในวันที่สามสิบมีนาคมนะครับ กองร้อยหนึ่ง สอง สามนะครับก็เริ่มเคลื่อนทัพเข้าสู่เบลเยียมแต่ทั้งนี้นะครับกองทัพส่วนใหญ่ของปรัสเซียเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับโดยเกือบหนึ่งในสามเนี่ยเป็นพวกแลนเวอร์นะครับ หรือกองกำลังพิทักษ์ปิตุภูมิแถมการจัดหาเสบียงให้กองทัพนะครับจะเป็นเรื่องยากด้วย บลูเคอร์นะครับถึงขั้นที่ว่าต้องกู้เงินนะครับมาซื้อเสบียงให้ทหารและเขาก็พบว่า เมื่อไปถึงดัตช์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับ ทางฝ่ายนั้นเนี่ยก็ด้วยการเตรียมเสบียงรองรับทหารของเขานะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มมาก็ไม่สวยนะครับนอกจากนี้นะครับ บลูเคอร์เนี่ยได้ส่งไกซเนานะครับเสนาธิการของเขาเนี่ยไปคุยกับเวลลิงตันนะครับถึงแผนยุทธศาสตร์ที่จะทำการรุกฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งไกซเนานะครับก็คิดจะทำแผนเดิมนะครับตอนคริสต์ศักราชหนึ่งแปดหนึ่งสี่ ก็คือรุกข้ามแม่น้ำไรน์แล้วก็บุกเข้าหาปารีสเลยนะครับส่วนเวลลิงตันเนี่ยซึ่งได้รับนโยบายมาจากรัฐบาลอังกฤษนะครับ คือต้องการให้ปรัสเซียเนี่ยใหญ่เกินไปนะครับ เขาก็ไม่ต้องการให้กองทัพเนี่ยรุกไปถึงปารีสอย่างไรก็ดีครับเมื่อทั้งสองฝ่ายคุยกันเนี่ย ก็ได้ตัดสินใจนะครับว่า จะรุกเข้าสู่ฝรั่งเศสในช่วงปลายมิถุนายนรอให้กองทัพทั้งสองฝ่ายนะครับรวมพลกันพร้อมเสียก่อน เพราะตอนนี้นะครับกองทัพพวกเขาเนี่ยยังเดินทัพมาไม่ถึงเบลเยียมทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ ในระหว่างนี้เองนะครับนโปเลียนเนี่ยก็ได้รวมพลนะครับราวหนึ่งแสนสองหมื่นนายอย่างลับๆแถวบริเวณแม่น้ำซอมเบนะครับทางใต้ของเบลเยียม ในระหว่างที่กองทัพปรัสเซียนะครับและกองทัพอังกฤษและดัตช์เนี่ย ยังระดมพลกันไม่เรียบร้อยนะครับนโปเลียนเนี่ยก็ตั้งใจแบ่งแยกทำลายนะครับทั้งสองกองทัพก่อนที่พวกเขารวมตัวกันติดนะครับ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนคริสต์ศักราชหนึ่งแปดหนึ่งห้า กองทัพนโปเลียนได้ข้ามพรมแดนเบลเยียมที่บริเวณเชอรัวการทัพแห่งวอเตอร์ลูได้เริ่มขึ้นแล้ว ทั้งเวลลิงตันกับ Blücher นะครับต่างตกใจนะครับไม่คิดว่าฝ่ายนโปเลียนเนี่ยจะเริ่มรุกหาพวกเขาก่อนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งสองคนก็ตกลงกันว่า หากใครโดนโจมตีนะครับ ก็จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นนโปเลียนนะครับที่เลือกโจมตี Blücher เสียก่อน โดยวันที่ หก มิถุนายนนะครับ กองทัพของนโปเลียนเนี่ยได้เห็นกองทัพอย่างปรัสเซียนะครับ ระดมพลที่บริเวณซอมเบรนะครับนโปเลียนเนี่ยได้ส่งให้กองทัพน้อยของจอมพลเนนะครับไปดูที่ปีกซ้ายของเขาบริเวณเคตาบานะครับเพื่อกันไม่ให้กองทัพเวลลิงตันเนี่ยมาช่วย Blücher ในขณะเดียวกันนะครับเขาทุ่มกองกำลังส่วนใหญ่เนี่ยเข้าโจมตีกองทัพของ Blücher นะครับ ซึ่งตอนนี้มีแค่ราวสามกองทัพน้อยนะครับหรือ แปดหมื่นสี่พัน ไมล์ตั้งมั่นที่บริเวณยิลยี่นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับมีคลองตั้งอยู่ทางใต้คลองคลองนะครับก็มีหมู่บ้านรวมถึงฟาร์มหลายแห่งนะครับตั้งเรียงรายกันอยู่ซึ่งแผนของ Blücher ก็ง่ายๆนะครับก็คือใช้คลองเนี่ยเป็นที่ตั้งรับนะครับรอให้เวลลิงตันมาช่วย ในขณะเดียวกันนะครับกองทัพนโปเลียนเนี่ยมีราว เจ็ดหมื่นสามพัน นายนะครับนโปเลียนก็ตั้งใจว่าจะโจมตีตรึงนะครับแนวตรงกลางเนี่ย ให้ฝ่ายปรัสเซียนะครับดึงกองหนุนมาเรื่อยๆและท้ายสุดนะครับเขาเรียกจอมพลเนเนี่ยซึ่งเฝ้าอยู่ที่เควตาบานะครับให้โอบปีกขวาปรัสเซียซึ่งทำสำเร็จนะครับ ก็ทำให้กองทัพปรัสเซียเนี่ยติดในกับดักนะครับและก็เสียหายหนักกันเลยทีเดียว นโปเลียนนะครับก็เริ่มโจมตีตรงหน้าช่วงบ่ายสองโมงเย็นนะครับแล้วก็เป็นไปตามแผนนะครับก็คือ Blücher เนี่ยก็ได้ส่งกองกำลังเรื่อยๆนะครับมาตรงกลางแนวรบ เพื่อตรึงฝ่ายฝรั่งเศสไว้แต่ในขณะเดียวกันนะครับนโปเลียนเนี่ยได้ส่งข้อความไปหาจอมพลเนนะครับ เพื่อให้มาโอบปีกขวา Blücher แต่ปรากฏว่าเนส่งมาไม่ได้นะครับเพราะเขาเนี่ยติดพันการรบกับเวลลิงตันอยู่นะครับทำให้นโปเลียนเปลี่ยนแผนนะครับก็เลยขอหนึ่งกองทัพน้อยเนี่ยของเน ภายใต้การนำของนายพลเดอลองนะครับมาช่วยแทนกระนั้นก็ตามนะครับเนเนี่ยที่ต้องการใช้เดอลองนะครับก็โมโหแล้วก็บอกให้เดอลองเนี่ยกลับมานะครับ เดอลองก็ไม่รู้ทำไงนะครับว่าทำตามคำสั่งนโปเลียนหรือเนดี ท้ายสุดเนี่ยก็เลยแบ่งทหารเป็นสองส่วนนะครับเอาง่ายเนี่ยส่งไปแค่ไม่กี่กองพลนะครับไปช่วยนโปเลียนเลยทำให้การโจมตีโอบปีกขวานโปเลียนนะครับ ขาดความหนักแน่นนะครับช่วงห้าโมงครึ่งนะครับแทนที่กองหนุนของนโปเลียนเนี่ยจะมานะครับ กลับกลายเป็นว่าอยู่ดีเนี่ยมีกองกำลังของใครไม่รู้นะครับโผล่มา ทางปีกซ้ายของฝรั่งเศสทำให้นโปเลียนนะครับต้องชนะการโจมตี แล้วก็ทำให้ Blücher นะครับ มีการจัดตั้งแนวรบใหม่แต่พอนโปเลียนทราบนะครับว่าเป็นกองกำลังเดอิลองเนี่ย ก็ทำให้นโปเลียนโมโหมากนะครับเพราะมองว่ากองกำลังเนี่ย ควรโจมตีขึ้นเหนือมากกว่านี้นะครับ รวมถึงมีกำลังน้อยไปอีกด้วยนโปเลียนก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับสั่งกองกำลังยุวองครักษ์เนี่ยหรือยังกาเนี่ยเข้าโจมตีเต็มสูบนะครับกลางหมู่บ้านเลย แล้วก็ใช้กองทหารม้านะครับทั้งทหารม้าหุ้มเกราะถึงห้ากรมและกองทหารม้าสามองค์นะครับเข้าตีปีกซ้ายของปรัสเซียแทน ซึ่งท้ายสุดนะครับเกินฝ่ายปรัสเซียนี่ที่พ่ายแพ้นะครับ และ Blücher เองเนี่ย ซึ่งนำทหารม้านะครับเข้าชาร์จใส่ฝรั่งเศสเพื่อประวิงเวลาให้กองทัพแตกนะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ ม้าเขาเนี่ยถูกยิง ทำให้ Blücher นะครับพลัดตกม้าแถมศพม้านะครับยังทับขาซ้ายของเขาด้วย แถมก็เกือบตกเป็นเชลยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนายทหารติดตามเขานะครับก็มาช่วยเขาได้ทัน ช่วงเวลาสามทุ่มนะครับท้ายสุดเนี่ย กองทัพปรัสเซียนะครับก็ล่าถอยจากสนามรบทั้งหมดโดยฝ่ายปรัสเซียเนี่ย สูญเสียไปราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นาย นอกนี้ในคืนนั้นเนี่ยจะมีทหารหนีทัพอีกราว เก้าพัน ถึง หมื่น นายด้วยกัน ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยสูญเสียไปราว หนึ่งหมื่นสองพัน นายถึงแม้นโปเลียนได้รับชัยชนะนะครับ แต่ก็เป็นชัยชนะที่ไม่เด็ดขาดเพราะฝ่ายปรัสเซียเนี่ยยังคงรักษากองทัพได้ส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ล่าถอยจากสนามรบไปได้ ในคืนนั้นเองนะครับระหว่างที่ Blücher เนี่ยหายสาบสูญนะครับ แถมมีข่าวแพร่กระจายด้วยว่า Blücher เนี่ยโดนจับเป็นเชลยนะครับ ยิ่งทำให้ฝ่ายปรัสเซียเนี่ยเสียขวัญทำให้ไกเซเนานะครับเสนาธิการเนี่ยต้องขึ้นมานำกองทัพแทนนะครับ และเขาเนี่ยก็พากองทัพล่าถอยอย่างเป็นระเบียบ และไกเซเนานะครับ ก็ได้ล่าถอยนะครับไปทางตะวันออกเฉียงเหนือและเตรียมสู่เมืองเวฟนะครับผมมองว่าถ้าเกิด Blücher เนี่ย หากถอยไปทางเหนือเนี่ยก็ยังสามารถ ติดต่อกับเวลลิงตันได้นะครับตามแผนที่วางไว้ แต่จะเลือกถอยกับปรัสเซียทางตะวันออกนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และในคืนวันที่สิบเจ็ดนะครับกองทัพ Blücher เนี่ยก็ถึงเมืองเวฟนะครับ ถึงแม้กองทัพของเขาเนี่ยยังคงกระจัดกระจายอยู่แต่ส่วนใหญ่นะครับก็สามารถล่าถอยไปยังเมืองเวฟได้รวมถึง Blücher เองนะครับก็ได้กลับมาแล้ว แถมฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยยังไม่มีทีท่าจะไล่ตาม Blücher มานะครับ เพราะกำลังส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยกำลังไล่ตามตีเวลลิงตันอยู่ไปทางบรัสเซล Blücher เองนะครับก็ได้เถียงกับไกเซเนาต่อทั้งคืนวันที่สิบเจ็ดนะครับเพื่อตัดสินใจว่าจะเอาไงต่อ ท้ายสุดนะครับเกม Blücher เนี่ยตัดสินใจว่า จะช่วยเวลลิงตันนะครับแทนที่ถอยไปยังปรัสเซียโดย Blücher ตัดสินใจว่าจะส่งทหารทั้งสิ้นสามกองทัพน้อยนะครับเอาเราห้าหมื่นนายเนี่ย ไปช่วยเวลลิงตันนะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ตกเที่ยงคืนนั้นนะครับไกเซเนาเนี่ยได้สั่งให้กองทัพน้อยที่สี่ สามและหนึ่งนะครับ แบ่งเป็นสองคอลัมน์มุ่งตรงไปยังบริเวณบรัสเซลนะครับ เอาง่ายกับตำบลวอเตอร์ลูนั่นเอง ในทางตรงข้ามนะครับนโปเลียนเนี่ย ก็ได้ส่งกองทัพแยกนะครับของจอมพลกูชี่ซึ่งมีเวลา สามหมื่นสามพัน นายนะครับ ถึงแม้จะมีขนาดเล็กกว่ากองทัพของบลูเคอร์นะครับแต่อย่างมากเนี่ยมาทำหน้าที่ถ่วงกำลังบลูเคอร์นะครับไม่ให้ไปช่วยเวลลิงตันได้ กูชี่นะครับรับคำสั่งจากนโปเลียนนะครับ ให้ติดตามกองทัพของบลูเคอร์ไม่ให้คลาดสายตา ในห้วงตีสามนะครับของวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย กูชี่ได้รับข่าวว่า มีกองทัพขนาดใหญ่ของปรัสเซียนะครับกำลังมุ่งหน้าไปยังบรัสเซล ทำให้กูชี่สับสนนะครับว่าควรทำไงดี ระหว่างไปที่บรัสเซลนะครับหรือจะมุ่งไปที่วาร์ปซึ่งเป็นที่ตั้งของกองกำลังของปรัสเซียนะครับ ซึ่งถ้าหากกูชี่นะครับ เลือกตามกองกำลังของปรัสเซียเนี่ยเพียงบรัสเซลนะครับ เขาเนี่ยก็อาจจะสมทบกับนโปเลียนได้ทันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเขาโจมตีที่วาร์ปนะครับ ก็ทำให้กองทัพปรัสเซียส่วนใหญ่นะครับมาช่วยเหลือเวลลิงตันได้ทัน และท้ายสุดนะครับก็เป็นกูชี่เนี่ยซึ่งตัดสินใจเดินทัพไปที่วาร์ปนะครับซึ่งการตัดสินใจเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับซึ่งทำให้นโปเลียนเนี่ยพ่ายแพ้ที่วอเตอร์ลูทั้งนี้ก็ตามนะครับกองทัพน้อยสี่ของปรัสเซียเนี่ยภายใต้การนำของนายพลบูโรนะครับ ก็เดินทางใกล้ถึงวอเตอร์ลูเต็มทนนะครับถึงขั้นที่ว่าพลสงสารของปรัสเซียนะครับถูกฝ่ายฝรั่งเศสจับได้ ในช่วงบ่ายโมงนะครับซึ่งพอนโปเลียนรู้ข่าวว่าปรัสเซียกำลังมานะครับ เขาก็เลยสั่งให้กูชี่เนี่ยรีบกลับมาทันทีนะครับแต่กับกูชี่รับคำสั่งนี้นะครับก็รอไปห้าโมงเย็นแล้วซึ่งเขาก็กลับมาช่วยนโปเลียนที่วอเตอร์ลูไม่ทันนะครับช่วงเวลานี้เองนะครับนโปเลียนเนี่ยได้แบ่งทหารประมาณ เจ็ดพัน นายนะครับภายใต้การนำของนายพลมงตองเนี่ยทำหน้าที่คุ้มกันปีกขวาของเขานะครับ ในกรณีที่ปรัสเซียเนี่ยจะบุกมา ในท้ายสุดนะครับฝ่ายปรัสเซียก็มาจริงนะฮะในเวลาช่วงหกโมงเย็น กองทัพน้อยสี่ของบูโรนะครับทำหน้าที่ในการโจมตีหมู่บ้านพองซนัวนะครับทางปีกขวาของฝรั่งเศส ซึ่งก็เป็นในระหว่างที่นโปเลียนนะครับกำลังรบติดพันกับเวลลิงตันที่บริเวณเนินเซนต์จองอยู่ หรือบริเวณวอเตอร์ลูนั่นเองบูโรนะครับได้สั่งให้ทหารเขาเนี่ยหกกองพันนะครับเข้าโจมตีหมู่บ้านการโจมตีไปอย่างหนักหน่วงนะครับท้ายสุดเนี่ยนโปเลียนนะครับ ต้องส่งกองกำลังยังการนะครับถึงสองกองพลเนี่ยเข้ายึดหมู่บ้านเพชรนัวคืนนะครับแต่บูโรก็ไม่ยอมนะครับทำท่าตีหมู่บ้านคืนอีกครั้งหนึ่งเกิดเป็นการต่อสู้หนักหน่วงขึ้นมานะครับบริเวณหมู่บ้านเพชรนองทั้งนี้เองครับบลูเคอร์ก็มาถึงนะครับ แล้วก็เห็นว่าบูโรไม่น่าไหวนะครับก็ส่งกองหนุนมาเพิ่มเติมนะครับนโปเลียนก็ส่งโอกานะครับเข้ามาโจมตีหมู่บ้านนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็ต้องแบ่งกำลัง Middle Guard นะครับเข้าโจมตีเวลลิงตันด้วยตรงกลางแนวรบแต่ท้ายสุดนะครับแน่นอนว่าฝ่ายปรัสเซียเนี่ยซึ่งมาเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถยึดหมู่บ้านเพชรนองได้แถมการโจมตีในตรงกลางนะครับของทหารรักษาพระองค์เนี่ยก็ล้มเหลวนะครับทำให้กองทัพฝรั่งเศสนะครับแตกพ่ายนะครับหมู่บ้านเพชรนองเนี่ยเต็มไปด้วยศพนะครับของทั้งทหารฝรั่งเศสและปรัสเซีย ทั้งนี้เองนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างเลือดขึ้นหน้านะครับถึงขั้นที่ว่ามีการจับเชลยกันเลยนะครับ และก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับที่ท้ายสุดเนี่ย บูโร่นะครับสามารถปักธงชัยยึดหมู่บ้านได้สำเร็จ ในช่วงสามทุ่มเองนะครับซึ่ง Blücher เนี่ยก็ได้พบกับเวลลิงตันนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จับมือครับแสดงความยินดีซึ่งกันและกัน ในการยุทธนี้เองนะครับซึ่ง Blücher เนี่ยเรียกว่าการยุทธแห่งมหามิตรนะครับกองทัพปรัสเซียเนี่ยสูญเสียไปเกือบเวลา หกพันถึงเจ็ดพัน นายส่วนฝั่งอังกฤษกับดัตช์นะครับสูญเสียไปเกือบเวลา สองหมื่น นาย แต่มันคุ้มค่านะครับเพราะการยุทธเนี่ยได้ทำลายนะครับ กองทัพนโปเลียนจนหมดสภาพ และ Blücher นะครับก็สั่งให้ไล่ตามกองทัพของฝรั่งเศสต่อนะครับจนกระทั่งมาถึงวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะครับ คราวนี้กองทัพของเวลลิงตันกับ Blücher นะครับก็มาหยุดตรงบริเวณแนวป้อมปราการทางเหนือของฝรั่งเศสนะครับ เพื่อรอให้กองทัพของพวกเขาเนี่ยรวมกำลังกันใหม่นะครับแต่ Blücher ก็หวังลมแรงนะครับว่าถ้าไอ้นโปเลียนเนี่ยหนีกลับปารีสนะครับมันก็น่าโดนประชาชนปารีสเนี่ยฆ่าทิ้งนะครับแต่ยังไม่ทันไรนะครับในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเนี่ย Blücher ก็ได้ข่าวว่าตอนเนี้ยนโปเลียนเนี่ยลี้ภัยครั้งที่สองนะครับแล้วก็ได้มีการตั้ง รัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาโดยมีดาวูนะครับเป็นผู้ป้องกันปารีส Blücher นะครับตั้งใจรุกต่อไปถึงปารีสนะครับ กระนั้นก็ตามในเวนตันนะครับก็ได้ทำการเจรจากับดาวูนะครับ ท้ายสุดเนี่ยกองทัพดาวูนะครับก็ล่าถอยจากปารีส และฝ่ายพันธมิตรนะครับก็สามารถยึดปารีสได้สำเร็จกองทัพพันธมิตรนะครับได้ยาตราสู่ปารีสอีกครั้งในวันที่เจ็ดกรกฎาคมคริสต์ศักราชหนึ่งแปดหนึ่งห้า ทั้งนี้ก็ตามนะครับอาการเป็นเวลลิงตันนะครับที่รีบล็อบบี้นักการเมืองฝ่ายพันธมิตรก่อนนะครับว่าการยุทธวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยควรใช้ชื่อว่าวอเตอร์ลูนะครับไม่ใช่การไม่ใช่การยุทธแห่งมหามิตรของ Blücher นะครับเพราะวอเตอร์ลูเนี่ยเป็นสมรภูมิหลักนะครับซึ่งเวลลิงตันรบก็เสมือนว่าเป็นการให้เครดิตกับเวลลิงตันฝ่ายเดียวนะครับแล้วมันก็ทำให้ Blücher เนี่ยไม่ค่อยพอใจนะครับ นอกนี้เนี่ย Blücher นะครับ ยังไล่จับเชลยฝรั่งเศสนะครับแลกกับค่าไถ่นะครับ รวมถึงยึดป้อมปราการของฝรั่งเศสจำนวนมากนะครับเพื่อหาเงินชดเชยนะครับแต่ที่เขาสูญเสียไปในช่วงเตรียมกองทัพนี่แหละ แต่ก็เป็นเฟรดริกวิลเฮมนะครับที่สั่งห้ามไว้แล้วก็มองว่าตอนนี้กองทัพฝรั่งเศสนะครับอยู่ภายใต้การนำของพระเจ้าหลุยส์เรียบร้อยแล้วแต่ Blücher นะครับก็ได้รางวัลเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์นะครับ ดาวแห่งกางเขนเหล็กอันเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดของปรัสเซียนะครับเป็นที่ปลอบใจแทน รวมถึงยังได้เครื่องอิสริยาภรณ์นะครับอัศวินแห่งบาธด้วยของอังกฤษนะครับ เป็นรางวัลปลอบใจเช่นเดียวกันของยุคแห่งยอนะครับยังเชิญ Blücher เนี่ยไปเลี้ยงฉลองที่อังกฤษนะครับแต่แน่นอนว่าเขาปฏิเสธเพราะว่าแก่มากแล้ว ท้ายสุดนะครับ Blücher ขอเกษียณในปลายปีนั้นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่เบอร์ลินนะครับ และเขาก็ได้ย้ายไปที่ไซลีเซียนะครับก่อนเสียชีวิตนะครับที่คริสโบวิดนะครับในวันที่สองกันยายนคริสต์ศักราชหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ รวมอายุได้เจ็ดสิบหกปีด้วยกัน เป็นปิดตำนานนะครับ Blücher จอมพลสายรุกของปรัสเซียนะครับผู้ปิดฉากจักรวรรดิฝรั่งเศส ก็จบไปนะครับสำหรับคลิป จอมพล Blücher ถ้าใครอยากฟังซีรีส์อะไรต่อนะครับก็ request เข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ